สวัสดีครับพบกันแล้วแล้วกับแลกันนิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีปืนสวัสดิการที่ถือว่าราคาถูก คุ้มค่า เป็นปืนจากแบรนด์ดังที่ยังสามารถซื้อได้ เป็นปืนรุ่นไหนมาแลกันครับ Glock สิบเก้า Commando ปืนกล็อกที่ราคาถูกที่สุดตอนนี้ เหมาะสำหรับไว้พกพาไว้เฝ้าบ้าน หรือเป็นปืนกระบอกแรกใช้กระสุนขนาด เก้า มอ มอ แมกกาซีน สิบห้า นัด ลำกล้องยาว สี่จุดศูนย์สอง นิ้ว น้ำหนักปืนไม่มีลูก หกร้อยเจ็ดสิบ กรัม ลำกล้องสไลด์ทำจากเหล็ก เฟรมปืนทำจากโพลิเมอร์ ราคาสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท cz p10c ปืนที่เหมาะไว้พกพาสำหรับเจ้าหน้าที่ใช้กระสุนขนาด เก้า มอ มอ แมกกาซีน สิบห้า นัด ลำกล้องยาว สี่จุดศูนย์สอง นิ้ว น้ำหนักปืนไม่รวมแมกกาซีน เจ็ดร้อยสี่สิบ กรัม ลำกล้องสไลด์ทำจากเหล็ก โครงปืนทำจากโพลิเมอร์ ราคาสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วงเล็บสกบ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ซื้อได้เฉพาะตำรวจเท่านั้นนะครับ ราคาสวัสดิการกรมการปกครอง สี่หมื่นแปดพัน บาท ราคาสำหรับประชาชนทั่วไปอยู่ในช่วง เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทนะครับ sig sauer p365 ปืนที่ได้รับความนิยมสูงในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ด้วยยี่ห้อ ราคา สเปคของปืน และสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการที่เปิดกว้างทำให้มีปืนแจกจ่ายไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กระบอก ตอนนี้ยังพอมีเหลือพร้อมจ่ายนะครับ เป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติ ใช้กระสุนขนาด เก้า มอ มอ แมกกาซีนเสริมซ้อนแม็กมาจากโรงงาน ใส่ได้ทั้งหมด สิบสอง นัด ลำกล้องยาว สามจุดหนึ่ง นิ้ว น้ำหนักปืนไม่มีลูก ห้าร้อยสิบเก้า กรัม ลำกล้องทำจากเหล็ก สไลด์ทำจากสแตนเลส เฟรมปืนเป็นโพลิเมอร์ สวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ราคา สองหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาท ราคาประชาชนทั่วไปประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รายละเอียดจะอยู่ด้านหลังคลิป ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ